สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ มีกิจกรรมดีๆมากมายนะครับ ที่ให้ทุกคนได้รับชมครับ ตามไปดูครับ ครับ ตอนนี้พี่สุวัสด์ของเรานะครับกำลังหาปลานะครับ เพื่อที่จะมาทำเป็นเมนูอาหารชั้นเลิศนะครับ ให้ทุกคนได้รับประทานกันครับ ได้ปลาประมาณ 4-5 ตัว ตอนนี้ครูท็อปนะครับกำลังรับมีดนะเพื่อที่จะทำการชำแหละปลานะครับ เนี่ยครับพ่อครัวของเราครับ ตอนนี้กำลังแล่ปลานะครับ เพื่อที่จะทำการต้มลาบนะครับ เมนูมี 2 เมนูครับตอนนี้ อันที่เป็นกระดูกนะครับ ก็จะนำไปต้ม อันที่เป็นเนื้อนะครับ ก็จะนำมาลาบนะครับ มีไข่ปลานะครับ ตอนนี้หั่นเรียบร้อยครับ ที่จะนำไปลาบครับ หม้อกำลังเดือดนะครับไข่ปลาลงไปครับ แล้วก็หัวปลาก้างปลานะครับ ที่แสนอร่อยครับผมให้หมดเลยครับ ตอนนี้รอสุกนะครับ น้ำลายเริ่มไหลนะครับเดือดหอมนะครับ ตั้งกระทะน้ำมันครับ เพื่อที่จะทำการทอดปลานะครับ ส่วนที่เหลือกรอบหอมอร่อย มาดูข้าวกันนะครับ โอ้ไม่ใช่ครับมันครับมันคืออะไรครับ สุดท้ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ลาบปลาสูตรอาจารย์เดียวนะครับ ใส่มดแดงนิดนึงนะฮะผัก